Um,
วันนี้นะครับฝ่ายพี่พัมนะครับ
อัดตัวอัดตัว
ก็ได้เริ่มมาแล้วนะครับตัดไปที่เจ้าว่องบิดานะครับ
ตัว
เตรียมปืนเลยครับโอ้ซื้อเห็ดมาเรียบร้อยนะครับ
เอ้า
วันนี้ เป็นปืนนะครับ กำลังจะสู้กันแบบดูเดือดเลย เออจังหวะนี้นะครับ พี่พัมได้ทำการยิงไปแล้วนะครับโอ้โห
โอ้โหแม่งไอตัวนี้มันขึ้นมาอะไรขัดเวลากันอีกแล้ว
เจ้าบองบิดา สามารถสวนสวนกลับได้นะครับ โอ้โห ถือว่ายกแรกถือว่าพี่พัมแพ้นะครับ โอเค
เกี่ยวเป็นไร
โอเคนะครับ ตัดภาพมาที่พัมนะครับ เขาก็สู้อย่างเต็มใจนะครับ ตัดมาทางเจ้าบองบิดาบ้างนะครับ หัวขาวหาหัว สมองสามสิบหก ส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปด ใช่เปล่ามั่วหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ครับทางวูมาตัวห้าสิบห้านะครับ
เฮ้ยมันมีไอวอลอ่ะ
ได้ยิงทำการยิงยิงไปเลยนะครับ จังหวะนี้พี่พัมได้ทำการเปิดไอ้โรนัลโดนะครับ
ปีโป้โกโก้โรนโดไก่ยอ
ก็ แล้วก็โอ้โห คนภาคนี่ถือกับอึ้งเลยทีเดียว อะไรเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ตัดภาพ
ยัดไส้หมอนเข้าไป
ต้องตัดภาพมาที่พี่พัมนะครับ คนที่หัวร้อนของเรา เพราะ
อ้าวไอวอลอีกแล้ว
เกมนี้มีการเดินพนันว่าถ้าพี่พัม
ผมขอไอวอลหน่อย
ชนะ พี่ผมจะยกรหัสไอ้ปลาแซบนัวให้นะครับ มานี้นะครับตัดภาพมาเจลบองบิดา
ขอไอวอลหน่อย
ก็ทำทำการขอไอวอกันนะครับ แล้วก็มาผูกมิตรกันนะครับ โอเคมาให้ไอวอ
และจากนั้นก็เล่นซึงศัตรูเลย
จากจากนั้นก็เล่นต่อสู้กันต่อไปนะครับ เปิดศึกแล้วครับ จากนั้น เจ้าบองบิดาก็ทำการเตรียมปิดผนึกแล้วนะครับ โอ้โหทำการ
อ่ะมีคนจะปิดผนึกฉันแล้ว
นี่นะครับ ปิดนะครับ โอ้โห ได้ทำการอัดตัวนะครับ พี่พัมครับ จังหวะนี้
อัดตัวอัดหัวไม่สำคัญด้วย
จังหวะนี้นะครับ พี่ผมได้ทำการหลบหลบซ้ายหลบขวา หลบหน้าหลบหลัง หลบบนหลบล่างนะครับ แล้วก็ได้ทำการเจาะไอวอลหลบปุ๊บ ตัดภาพมาที่พี่ผมบ้างนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ได้ตั้งไอวอลแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับ จังหวะนั้นสกายเลอร์เจาะไอวอลนะครับ โอ้โห เกือบโดนนะครับ โอ้โห จังหวะนี้
ไหวไม่ไหวไอ้วอลมันแตกไว้ไหว
ตัดภาพไปที่พี่พัมนะครับ ครับ จังหวะนี้ ส่งทะลุไอวอลนะครับ เปิดโรนัลโดนะครับ ตัดภาพมาได้หัวเขียวบ้างนะครับ หัวหัวขาว เออตัดภาพนั่งตั้งไอวอลนะครับ
คุณตำรวจยิงตาย
จังหวะนี้ พี่พัมก็อัดเตรียมตัวอัดตัวเป็นอย่างดีนะครับ จังหวะนั้นนะครับ
เดี๋ยวฉันฆ่าจะเป็นชนะอ้าว
ระยะประชิดนะครับ โอ้โห อุ้ย
อ้าว
อัดตัวนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเล่นเพื่อการดำรงชีวิต โอ้ย การดำรงชีวิตอะไรวะ <laughs>
เอ้ยกดลงมาก
ตัดภาพมาที่พี่พัมนะครับ โอเคหัวร้อนมัน
เปิ๊บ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 พี่บุ๋มอย่าพึ่งสิพันยาก่อนนะจ๊ะ
จังหวะนี้ ตัดภาพมาทางที่บุ๋มบ้างนะครับได้ทำการ
ว้าว
ตุ้มนะครับโอ้โห
แล้วแล้วแล้ว
ตุ้มไม่โดนนะครับ จังหวะนั้นก็พี่พัมมายังไงปัดขวาลง เรียบร้อยครับ โด เก็บสีไปที่เรียบร้อยฮะเจียวบองบีดาไม่มีโอกาสให้ เอ่อ T H R O
พัดลม
K I L K เลยนะครับ อืม
มาเลยได้มันมืดแล้วมันเย็นแล้ว
จังหวะนี้ จะทำการ สู้กันอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเล่นแบบไม่ตั้งไอวอลมัน
เขาก็เล่นกอซ่าส่วนพี่ผมก็เล่นยูเออเอ้ย ยู เอ็ม พี สองพวง มาเจอกันว่าใครจะ เจอหน้ากันเมื่อไหร่ต้องซัดกันเมื่อนั้นได้แก่พี่อุ๋มอาชีวะ ปัจจุระรงกร
เดี๋ยวเราพันยาก่อน
ได้แก่ ปึ๊บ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 เปิดโรนัลโดเจาะไอวอลมาพอดี ตั้งไอวอลสีแดงทาสี จังหวะนี้เอายังไงตัดภาพมาที่พี่ผมดัง จังหวะนี้นะครับปุ่มปุ่มโอ้โหสองพันเมตรนะครับ ปังจังหวะนี้ ทำการยิงไปเลยนะครับ โรนัลโดสวนกลับนะครับโอ้เลือดเกือบตายเลยทีเดียวครับโอ้โห ได้ทำการแพ้ให้กับเอ่อ อาร์ ยู โอ เคแล้วนะครับ
พี่ผมได้ยกรหัสทำแน่
จังหวะนี้ครับ
ชนะตาเดียวนี่นะ
ใช่ชนะตาเดียวเนี่ยนะ
เร็วเร็วเร็วจังหวะนี้ไม่ทัน
จังหวะนี้ พี เอช อาร์ ยู โอ เค ก็ได้ทำการ เอ่อ เก็บหนึ่งแล้วนะครับ
ไม่มีอะไอ้ไม่มีไอวอลขอไอวอลหน่อย โอ้มีอยู่สามลูกมาเอาเลย
โอ้ ติดซีวีซีเยอะแล้วเรา จังตัดมาภาพพี่พัมบ้างก็ให้ไอวอกันมาผูกมิตรแล้วก็ เริ่ม
ค่อยเปิดซึก
ค่อยเปิดศึกกันต่อโอเค เดี๋ยวนะครับโอ้โหได้ทำการสวนมาแล้วครับโอ้โหเก็บสองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห อีกสองตีก็จะได้แล้วนะครับโอ้โห
โอ้ อีกอะไรนะ มันจะเปิดศึกแล้วนะ
จังหวะนี้ จะทำการ เตรียมอาวุธให้พร้อมเตรียมน้ำ อะไรให้พร้อมจังหวะนี้นะครับได้ยิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเปิดจุดก่อนนะครับตัดภาพมาที่ผมครับเจ็บแพ้ไม่แบวกันเลยนะครับ ตั้งวัวล้อมรอบตัวเองนะครับ เออจังหวะนี้นะครับมาแล้วนะครับเอียชี จังหวะนี้ครับโอ้โหได้ทำการแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เก็บห้าไปที่
อ่าเฮียคี เฮ้ย
อ่อนให้เขาบ้างเหอะพี่บุ๋ม ยังไงเขาก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วอ่ะนะ นี่นะครับมีการผูกมิตรกันแล้วก็ใส่กันอีกแล้วนะครับโอ้โห ใส่กันไม่เลิกไม่หลังเลยทีเดียวคู่นี้ จังหวะนี้ได้ทำการ วนรอบไอวอลแล้วก็เปิดกลางโรนัลโดกลางออกมา ทำไงต่อปัดขวาไปเลนไฮโอ้โห
อีกสองโลก็แล้วหนึ่งอ่ะ
เอ้ย นะ
ว้านั้นไม่พอซื้อไอวอลอีกอะ
คือไปผูกมิตรกับพี่บุ๋มก็ได้ อ่อนให้เขาหน่อยเยอะหรือว่าจะเอาจริงเลย
อ่อนให้หน่อยสิ
อือใช่เออนั่นสิ
เอาพี่ให้ทั้งสองตาแล้วเนี่ย
เออใช่
ไม่อ่อนให้ตรงไหน
เออใช่วะอ่อนให้ทั้งสองตา
เฮ้ยเอาเอาเอา
เอาวันนี้นะครับ เป็นกลางโรนัลโดไปอีกแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย เรียบ
ตอนนี้นะครับโอ้โหได้ทำการเปิดเปิดก่อนได้เปรียบนะครับแต่วันนี้ เหลี่ยมนะครับ
ตายเอ้ยสุดยอด
โอ้ แยก
ทำไงดีวะ
โอเค ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายของปีถ้าเจ้าอยากเป็นมาเชล หอยเชลเรียกง่ายๆ เอาวันนี้ยิงมาแต่ไกลโอ้โหทะลุไอ้วัว
โอ้จะพันยา
เดอดีเดอเดอ
กำลังจะพันยา
วู้ฮู้สุดยอดเลย
อยากจะฆ่าตัวตาย
สิบสองอุณหภูมิ
อ่า
อุณหภูมิฟาเรนไฮต์เย่ What the